Consumer คืออะไร Consumer ก็คือพวกมึงนี่แหละนะ Consumer ก็คือคนที่ใช้จ่าย นะ คนที่ต้องต้องใช้ต้องจ่ายผู้บริโภคเนี่ยเขาเรียกว่า Consumer Network ก็คือเอาผู้บริโภคทั้งหมดมารวมกัน ถ้ามึงเอาผู้บริโภคทั้งหมดมารวมกันได้ แล้วคุมผู้บริโภคได้อยู่ในมือ มึงรวยถล่มทลาย นะมึงรวยถล่มทลาย มึงสามารถครองโลกได้ ไอ้เราก็ไม่เข้าใจ มึงจะเอา consumer มารวมกันได้ยังไงวะไม่เข้าใจนะจนกระทั่งวันหนึ่งผมไปรับจ้างบริหารห้างสรรพสินค้าพอไปรับจ้างบริหารห้างสรรพสินค้าเข้าใจเลยนะห้างสรรพสินค้ามันเอาผู้บริโภคบริเวณนี้ทั้งหมดเข้ามารวมกันในห้างพอเอาเข้ามารวมกันในห้างมันก็เอาของมาขายในห้างพอเอาของมาขายในห้างกินสองต่อเลยนะมึงเอาของมาขายมึงต้องให้กำไรกูมึงมาซื้อของกูมึงต้องให้กำไรกูเพราะฉะนั้นนะเอาสินค้ามาก็กินคนซื้อก็กินกินหมดเลยถามว่าเอาแล้วแล้วทำไมกูต้องเอาสินค้าไปขายให้มึงล่ะถ้ากูขายที่บ้านกูคนเดินวันละสองร้อยคนแต่ถ้ากูไปขายในห้างมึงคนเดินวันละห้าหมื่นคนเสาร์อาทิตย์เดินสองแสนคนมึงอยากขายคนสองร้อยคนหรือมึงอยากอยากขายคนสองแสนคน เห็นไหมรายได้มันต่างกันฟ้ากับเหวเลยมึงอยู่ในนั้นทำทั้งชาติก็ไม่มีรวยแต่ถ้ามึงเข้ามาขายในห้างมีสิทธิ์รวยได้ นั่นยังเป็น กระจอกกระจอกนะอย่างที่อาจารย์สุชาติเล่าให้ฟังตอนนี้อะไร เซเว่นอีเลฟเว่นคุม คุม Consumer Network ทั้งประเทศไทยล่ะและที่มันคุมทั้งโลกคืออะไรคุมทั้งโลกคือ Facebook นะฮะ ไลน์นะ Google อะไรต่ออะไรพวกนี้นี่มันคุมทั้งโลกแล้ว Social Net Consumer Network คือไปขึ้นกับมันเป็นเมืองขึ้นของมันเสร็จหมดแล้วเรียบร้อยแล้วถามว่า Consumer Network เนี่ยนะครับมันจะมีอิทธิพลยังไงต่อไป นะมันจะมีอิทธิพลมากผมเนี่ยเขาเจ้านายคุยให้ฟังเรื่อง Consumer Network แต่ผมอยู่ในธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม เนี่ยนะครับผมบรรยาย เอ็ม แอล เอ็ม มา ยี่สิบ ปีสิ่งที่ผมอยากเห็นที่สุดใน โลกปัจจุบันนี้ก็คือ Multi Level Consumer Network ผมเดินตามหาเรื่องพวกนี้มา สามสิบ ปี นะเดินตามหาเรื่องนี้มา สามสิบ ปีอยากจะรู้ว่าเมื่อไหร่มันจะเกิดขึ้นในโลกใบนี้ปรากฏว่าตามมา สามสิบ ปียังไม่มีเกิดนะยังไม่มีใครเกิดปรากฏว่าวันหนึ่งผมมาเจอที่ เพย์ออ นะสิ่งที่ เพย์ออ ทำนั่นคือ Multi Level Consumer Network Multi Level Consumer Network หมายความว่าไงหมายความว่าเอา Consumer ทั้งหมดมาอ่ะสมมติเราไปซื้อ โรบินสันเซ็นทรัล เดอะมอลล์เราไปซื้อ อะไรวะเซเว่นอีเลฟเว่นเราไปซื้อเราได้ดีที่สุดในชีวิตก็คือส่วนลดซื้อเท่าไหร่ได้ลดเท่านั้นซื้อได้เท่าไหร่ได้ลดเท่านั้นจะซื้อแล้วให้แม่งรวยเลยได้ส่วนลดจนรวยมึงต้องซื้อจนหมดตัวหายนะมันถึงจะรวยนึกออกไหมอันนั้นเขาเรียก consumer network ธรรมดาแต่ถ้า multi level consumer network หมายความว่าไง multi level consumer network หมายความว่าเอา consumer ทั้งหมดเอาผู้บริโภคทั้งหมดมารวมกันแล้วสร้างเป็นลำดับชั้นพอสร้างเป็นลำดับชั้นไม่ว่าชั้นไหนมึงกินมึงอยู่มึงใช้มันขึ้นมาที่กูหมดรายได้มันขึ้นมารายได้มันก็ที่ขึ้นมาทุกขึ้นไปที่ทุกคนหมดไอ้อย่างเงี้ยเขาเรียก multi level consumer network นะไม่เห็นเคยใครทำได้ทั้งโลกนะผมตามดูทั้งโลกไม่เห็นใครมันทำได้แต่ปรากฏว่า เพออทำได้ นะ เพออทำได้เอามาทำเป็น multi level consumer network คนในประเทศนี้ไม่ว่ามึงจะกี่ล้านคนก็แล้วแต่อยู่ใต้กูมึงใช้มึงจ่ายขึ้นมาที่กูหมดเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้คือตัวที่บอกว่าร้อยล้านมันจะเข้ามาต่อคนคุณจะมีรายได้เดือนละร้อยล้านเพราะคนถ้าใต้คุณมีล้านคนเนี่ยทุกคนไปใช้ไปจ่ายร้อยล้านมันจะขึ้นมาที่คุณเห็นไหมเพราะฉะนั้นง่ายมากผมยังไม่เคยเห็นที่ไหนในโลกนี้นะครับที่มันมีรายได้เดือนละร้อยล้านจาก network เนี่ยนะ network ที่ได้สูงที่สุดในโลกตอนนี้เดือนละเท่าไหร่ หกสิบล้าน เดือนละหกสิบล้านแต่ว่าหลังจากนี้ไปนะเพอจะสร้างรายได้ที่สูงที่สุดในโลก นะ เพอจะสร้างรายได้ที่สูงที่สุดในโลกผมเชื่อว่าจะทะลุร้อยล้าน นะคนที่นั่งอยู่แถวหน้าเนี่ยคุณดูหน้าไว้ให้ดีจะมีคนไม่ต่ำกว่าสิบคนนะครับที่จะมีรายได้เดือนละร้อยล้านบาทจาก เพออนะครับผมเชื่อแน่นอนเพราะนี่คือ นี่คือนวัตกรรมใหม่ล่าสุดของโลก